สวัสดีครับสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม เมื่อได้ออกมาโคกหนองนาครับ พอดีมาเจอสร้างวิโรจน์พาเพื่อนเพื่อน มาลักมาลักผ้ามาลักกันวิชาคนอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมส
สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวต๊ะ ครับผม
มาลักวิชามาลักวิชาเพื่อนเพื่อนหามีอัน้งานอีกได้นี่
โอ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แม่นปะมาศึกษางาน
เจ้าจะได้ติดกระจกอยู่หัน เจ้าจะได้งานกระจก เจ้าก็จะได้ประสบการณ์การใส่กระจกเนี่ยไปใส่โคก้น้องนาเจ้า
โอ ครับครับ
แมน คบช่างโลดไว้ไม่ผิดหวัง
ขยาว่าขยาว่าอันมันบ่แม่นสร้างตะแต่บ่ว่าซั่น
<laughs>
ขยาว่าเซาเอ็ดซา YouTube ครับว่าไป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 เป็นสร้างซะว่าซั่นว้ายแม่นบ่ซะดอก
แมนว่า เออ
<laughs> ให้ให้อัน
อากาติกากรับเงินมา
ลักเอา ให้ลักเอาวีซ่าวิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นหลายๆซะก่อนพี่น้องจัง
เออ
จังสิเศร้า
แม่นบ่
<laughs>
โอ้เขาใส่ทั้งนี้บ่ได้เลย ใส่บ่ได้ อืม
เอา
ใส่บ่ได้เลย
มันก็นะ
นอกจากว่า นอกจากว่า
สีหน้าต่างก็งามครับคุณนะ
บ่ได้เลย นอกจากว่าสูงส่ำนี้ อืม
ช่างนง หมวกแดง
หมวกใส่หมวก
เอาหมวกหายป่ะ <laughs> แสดงว่าหมวกหายหมวกหาย บ่
หมวกไม่ได้ซัก
<laughs> หมวกไม่ได้ซักโอ้ตาย <laughs>
บ่ได้
โอ้
อ่ะ
เอา
ครับเอาเอาเศษสั่นๆมาดู
เอาเอามาใส่อันนี้บ่ครับที่ว่าตีพากันตีเติมๆมื้อนั้น
แมนแมนแมน
โอ้บ่ได้บ่ได้อันใส่อันฝ้าบ่ ใส่สังกะสีแบบนี้เลยบ่
แมนใส่จังสันเลย
โอ้
แต่ทางนี้เอาอันนี้
ผ้าเมืองในคลิปในเมืองในคลิปผู้ใดวิโรจน์พาเพื่อนบ่ที่ว่าเอาน้ำมันจูดสังกะสี
บ่ไป อันนี้บ่ไปอันนี้เนาะ <laughs>
<laughs>
บ่
ของเรื่องของบ่าวนิพนธ์
คิดเป้าเอตัว
โอ้คลิปบ่าวเอ
แมน
เอ้ยว่าแล้วเพิ่นไปไสหึ
เป็นเมื่อบ้านนะตัว
โอ้ บ่ได้
อืม
เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นจักเทื่อ
ตัวนี้มันติดนี่เนาะใส่บ่ได้
เอา
นอกจากว่าเฮาบากออกเด้อ
ไม่มี
ปวดนอนที่แอวเรียนน้ำข้างนอกพุ่น
นอกจากว่าเฮาบาก
โอ้ย
กลางครับ โลกกลาง
พุ่นน่ะทางนี้ยังบ่แล้วอยู่ สร้างใดนี่
ขีดใส่เด้อขีดสอใส่เด้อ
สร้างโหนงสาบบ่
ขีดสอใส่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ บ่ความสูงมันไหมความสูงมันไหมเออ นั่นละ เออ
เป็นวัดได้แหละลูก
เอาบัดนี้ขีดใส่
ถ่ายไว้
บ่ขีดทั้งที่
ถ้าบ่เป็นก็เข้ามาเมืองในนี่แหละ
เออ
<laughs> ไปลักวิชาเอา บ่เป็นก็ค่อยเข้ามาเมืองทีละขั้นตอน
มันต้องข้างในเหรอเนาะต้องขีดข้างในอยู่ ขีดข้างในอยู่
<laughs> นะครับพุ่นนะโอ้ทางนอกผู้ใดอันนี้ผู้ใดมาครับ สีนุ่นแซวครับผมโอ
สวัสดีค่ะ
้
ฝากช่องน้องสีนุ่น Channel ด้วยนะค
ลิ้นเกียร์
ครับผม
ะ นี่ นี่
โอ้น้องทีเอล
บาวตาคำตะกร้าคนมา
ครับ <laughs> น้องทีเอลเล่นน้ำครับผม
น้ำลิ้นเกียร์
มันคืมมันเย็นแล้ว
เนี่ย
ขึ้นได้แล้ว
บ่าวตาอย่าลืมลากสายยางมาฉีดประตูหน้าต่างช่วยช่างรูดนะเด้อค่ะ
ว้ายว่าดีแล้วแล้ว
ลากมาเลย ลากมาเลยนี่ ไม่มีรั่ว
เลยว่าซัน
รับประกัน
แม่นบ่
แอน
เออสูงมาแล้วแม่
นี่ นี่รับประกันเลยนี่
อื ม
เนี่ย ไม่รั่วเนี่ย
กินกับน้องที่แอลหรือเปล่า นะด่าคนน่ะนะแลแล้ว คนมา
<laughs>
จะเจียงว่าหรือว่าเอาเป็นเรื่อง
เอาเอาเป็นเยี่ยมเลย
งานฝนตกอยู่ค่ะบนส่งละนี่เพิ่ม
เอาเพชรขึ้นแม่น่ะ
ไหน โอ้ยเอลซ่าเนี่ย มามาขึ้นได้แล้วมาทีเดียวนะ
โอ้
มันจะเป็นไข้นะ
ฝนก็จะตกเพราะฝนพุ่นน่ะ
เนี่ย
ครับพุ่นคึมมาแล้วพี่น้องโอ้
สี่นาทีเดี๋ยวหนูคอยสิ โอเค
<laughs>
ตอนสาวๆแม่คงสวยน่าดูฮ่าฮ่าแก่ค่ะ
นี่แม่ที่นุ่นครับ แม่เพิ่น เฮ็ด มา พาลูกสาวมาหาบ่าวนิพนธ์ครับ
เปิดไปเลยนะทางกลางเนี่ยเปิดเรื่องข้างในเปิดไปเลย
ถ่ายคลิปกับบ่าวนิพนธ์ เดี๋ยวบ่าวใต้จะพาย่างกับเมืองทางพุ่นครับเฮือนหลังนั้น บ่ได้มาโดนแล้วครับช่วงนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เลยบ่ได้ค่อยเข้ามา เฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระกับของอยู่ เอ้า เพิ่นเฮ็ดหยังกัน โอ้ ดอนใส่ตาเด้อ <laughs> นะครับโอ้ พากันสุมไฟล่ะครับมาแรงมาเอ้า มาในพลเพิ่นเฮ็ดหยัง กลุ่มจึงจึง เพิ่นดึงกำแพงไว้บ่ดึงกำแพงบ่ ดึงกำแพงบ่ เอาลอกออก
เสร็จละ
โอ้ นะ กุกุติ่ง เทอันนี้แล้วแล้วเทคาน เทฟุตติ่ง โอ้ แน่นหนาบัดนี้ มันบ่ดีดกลับบ่ ฝากเอาห้องลืมล่ะโอ้ขึมมาล่ะ เรียบร้อยครับ ถอดใส่เพิ่นแล้วล่ะ โอ้ พา ไปเมืองหมูครับ เมืองหมู ฝน ฝนฟ้าก็จะมาแล้ว ครึมครับพี่น้อง มื้ออื่นนี้ จะได้เอาตะกร้าครับ เอาเอ็ด ตะกร้าเอากล้า ดำให้ดำหน้ากันพี่น้องโอ้หมู ง่ายขึ้นเลยตัวนี้ ง่ายขึ้นมาหลายเลยพี่น้องโอ้ ไปทินปัญหาแต่เอา ต้นกล้วยมาให้ครับ อืม คืออาหารละฟงวินฟงวินอยู่เสเนาะฟงวินพูด โอ้ ไปพายังอ้อมๆเมืองครับมื้อนี้ บ่ได้มาดนละ บ่ได้มาประมาณอาทิตย์แล้วครับ ก็เลยจะพาพี่น้องมาเมืองว่า เฮือนไปฮอดไสแล้วบ่ได้เข้ามาเฮ็ดซอยอ้ายเพิ่นก็หลายมื้อ ก็โดนพอสมควรครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นยามไร่ยามนาครับบ่าวต๊ะก็ยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ โอ้ บรรยากาศงามครับ โอ้ สุดยอดครับ งามเลยพี่น้อง คักคักคัก ตัวนั้นไม่ได้ทาสีครับตัวนั้นมันจะเป็นสีเดิมๆแบบนั้นกะ เมืองกะงามครับงาม ไปจะพาเขาไปเมืองเฮือกหลังนี้ครับบ่ได้ บ่ได้เข้าไป เมืองว่าฮอดไสแล้ว โอ้เลยเป็นแอมข้างในยังบ่ได้แอมตัวพี่น้อง น่ะ นี่มันแอมแล้วยังบ่แอม โอ้ อุปกรณ์ เดี๋ยวมื้อใด ได้เอ็ดเวียก เอ็ดเวียกกับของแล้วก็ถ้ายังบ่แล้วก่อนบ่าวต๊ะก็อยากเข้ามาซอยคือเก่าครับ มาซอยอ้ายไส้คือเก่า มึงก่อนมึงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าจะจกตะกร้าไว้ถ้ายังบ่แล้วก็จะเข้ากลับเข้ามา เอ็ดซอยอ้ายก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศมาแล้วฝนก็ตกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ ฝนมาแล้วฮึมๆมาแล้ว พูดได้ มาอีกแล้วฟงบินเขาหุ่มเด้อ โอ้ พายุมาโคกหนองนาอีกแล้วครับ พายุมา เยี่ยมบ่าวนิพนธ์อีกแล้ว โอ้ แห้งแล้วเมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้ เก็บของเก็บของ <laughs> วิโรจน์บ่าวิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นเล่นเก็บของนะพุ่นนะฝนตกมาแบบกระทันหัน <laughs> โอ้ ยอดครับ เขามาเลยมันรถผู้ใดพี่น้องเขามาพอดีเป็นรถซีนน ชาแนล บ่ฮู้จักว่าเป็นรถผู้ใดเอาเก็บเก็บเก็บสร้างน้อง ฝนตกห้ำได้ป่ะ มาแบบบังเอิญ <laughs> ไปยังบัน เดินตากหมอกตากฝนไปแล้ว โอ้ ไม่หยัง โอ้ยอุตส่าห์ อุตส่าห์อันจะถอด <laughs>
ฝาน้ำมันเขาเอง
โอ้ยฝนตกแห้งแล้ว จังได๋จะเมื่อใดบัดพี่น้อง แล้วแล้วเมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้ มอเตอร์แห่งขี่มอเตอร์ไซค์มา ฝนตกอยู่แล้ว กะ ฝนเท่าตกพุ่นแล้วครับ จังจะได้กลับ จังจะได้กลับเมื่อเพราะตอนนี้ก็ติดฝนครับ พอดีพอดีออกมาหาอ้ายชายเพิ่น ตัวไหน เปลี่ยนอยู่ เดี๋ยวมาหาอ้ายชายเพิ่นครับคุณ โอ้ยเพิ่นเรียนเองจังวันวันวันอยู่บัน อย่างไก่น้อย ไก่หรือนกนก น้ำสีสดใสครับสีงามครับ
น้ำก็เงียบเลยนะ
ฝนมาอีกแล้ว โอ้ โอ้บ่ยามใดครับฝนฟ้าเพิ่น จะ เศร้า กะ ไปไปมาๆครับ ตกมานี่ก็ จะพอสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง ตกซุมื้อซุเว็นนั่นแหละ
เก็บเลยเก็บเลยของเราเลย
คักบ่เฮือนงามครับ ลายมันเป็นลายอัน อิฐอิฐแดงครับลายอิฐแดงสวยงามขนาดเลย นี่ครับ ปลอกปลแรกมาบัดนี้ บัดจะแม่งกัดมาเม็ดใหญ่เลยบัดนี้ ฝนตกแล้วก็ยังเอาอยู่ เอาคักโอ้ กินหัวอาหารเสื้ออยู่พุ่น ฝนตกก็บ่เข้าห่มนะ นะครับมาอีกแล้วพุ่น บ่ฮู้ว่าจะเป็นคือเก่าบ่ ตกคือเก่าบ่ ประตูด้านนี้ยังบ่ใส่ครับ โอ้ เอ้าหุ่งอิหยังคือเป็นจั่งซั้นบัด หุ่งออกสีน้ำตาลมันลูกพันธุ์ผสมครับ อืม มันพ่นเพิ่นเอาขึ้นแล้วตอนพายุมาครั้งแรก ได้อุ้มห้องน้ำฉุกเฉินเพิ่นไป ดึงขึ้น พากันดึงขึ้นแล้วโอ้ สังกะสีบักแงงบ่ปะไว้ให้ปลาเอาไว้ในสระกันอันตรายครับเพราะว่า ก็ทุกคนมากันเล่นน้ำเล่นน้ำกันทุกคน โอ้ หมาจ้องหมาจ้อง จ้องกัดอย่างเดียวเอ้ยเพิ่นนี่ เลี้ยงนกพร้อมโอ้สามตัว ถือฝนบางอย่างนี่ ไปเก็บของกลับแม่ ฝนตกแล้ว <laughs> ไปดีๆแล้วกระจกหันแตกเลย
แต่ก็ซื้อใหม่ครับ
นั่นแหละแจ้ว <laughs> เดี๋ยวฟังคำนี้มานานแล้ว <laughs> เก็บสิ่งเก็บของไว้ห้าฝนมาอีก คลิปนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าครับ เราจะเข้ามาอีกมื้อหน้า ว่ามื้ออื่นจะได้เฮ็ดเวียกกับของได้เฮ็ดงานกับของสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม